สวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะหูจักผม ผมชื่อเซียงเมี่ยงครับ แต่ละมื้อนี่ก็หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดแหน่ จับกบแหน่ ตั๋วล่อคนเล่นแหน่ จนผมมาพ้อผู้สาวคนหนึ่งครับ เพิ่นงามแรง เป็นตาฮัก ผมก็เลยจีบเพิ่น เพิ่นชื่อว่าดาวครับ ผมเอิ้นเพิ่นว่าน้องดาว ตั้งแต่มื้อนั้นมา ผมก็จีบน้องดาวมาตลอด จนในที่สุดเราก็ได้เป็นแฟนกันครับ
เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย
เอ้าสว่าเป็นแฟนกันนะครับ
ยังไม่ได้เป็นเลย
เอาเลยจังไดครับเราจะสิได้เป็นแฟนกัน
ก็ต้องทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารักน่ารัก
อ๋อครับ สั่น ผมสิรอครับ โดนปานใดผมก็สิรอ
ว่าแต่ห้องน้ำไปทางไหนเหรอ
ห้องน้ำบ่ครับ ไปทางซ้าย ไปทางขวา แล้วก็ไปทางนี้ครับ น่ารักบ่ครับ
น่ารักค่ะ
น่ารักและฮักบ่ล่ะ
แล้ววันนี้จะพาไปเที่ยวไหนเหรอ
เรื่องเที่ยวบ่ครับ เอาไว้ก่อนซะครับ มื้อนี้ผมซื้อส้มตำมา กินบ่ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
โอ้ย แซ่บเด้อครับส้มตำร้านนี้ ร้านประจำผมเลยครับ
อร่อยจริงไหม
เอาเลยครับ แซ่บบ่ครับ เอาไว้ เอา
ส้มตำอยู่ร้านไหน
อันร้านปากบ้านครับ ร้านมีมี่อะ ที่เราได้ผัวฝรั่งนะ อยากบ่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปเบิ่ง กินกินกินมันสิอืด กินหน่อยพูด อืม จืด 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 เออ
เอาพี่หงมากินส้มตำกัน ไม่เป็นไรกินเลย พี่เมี่ยงนี่พี่หงพี่สาวดาวเอง สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ไอ้เมี่ยงแล้วไอ้แว้ล่ะ
บักแหว่บ่เห็นมันว่าไปกรุงเทพเด้
แล้วสิกลับมายามใด
แม่มันว่าสองสามมื้อนี่ล่ะ
อ๋อ
คิดฮอดมันติน้อ
ยิ้มไม่หุบเลยนะ มัวแต่แซวกันอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะกลับบ้าน เดี๋ยวกลับตอนนี้ก็ได้ พี่เมี่ยงเดี๋ยวดาวกลับบ้านก่อนนะ
ครับผมบ๊ายบาย ขับรถดีเด้อ
เมียง เมียง อยู่เพื่อนบ่นี่
สวัสดีครับครูประหยัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหาเธอนี่แล้ว
แมนบ่
เอาแม่นละเนาะครูว่าสิมาถามเธอนี่
ถามเรื่องหยังครับ
มื้อนั้นครูไปซื้อของอยู่ร้านค้าไหม ครูเห็นผู้สาวคนหนึ่งงามงามไหมครูอยากหูจักซื้อเขาไหม
ลักษณะเป็นแนวใดครับ
ขาว ผมยาว แล้วก็ที่สำคัญดัดฟัน อู้ยิ้มให้ครูแบบน่ารักเลย
อืม เดี๋ยวผมขอคิดก่อนครับ ขาว ผมยาว ดัดฟัน อ๋อ ผมมา ต่อไปเอฝ่าแน่นอนครับ
เลยฟ้าบ่
แมนครับ
เธอหูจักเฮือนเพิ่นบ่
เห็นบ่
อืม
ผมก็หูอยู่แล้วครับ เป็นหยังครับ
พาครูไปแหน่
โว้ยครูครับพาไปซื้อไปดอก มันต้องมีค่าครับ
ค่าอิหยัง
ค่าพาไปอย่างนี้ครับ
โอ้ย ครูบ่ได้เห็นแก่ผู้สาวปานนั้นดอก
สัตว์ผมกับว่าพาไปเด้
อุ้ย เธอนี่เนาะ
มาเลยครับ มาเลย โอ้ย พกเงินหลายเลยครับนี่ เช่าบาท
โอ้ยพาไปซื้อเฮือนเพิ่นนี่นะ
อู้มันสิพ่อปะครับไกลไกลผมเจ็บขาอีกเด้อบัดนี้
เอา
โอ้ห้าสิบบาท หน่อยโพดครูครับมันไกล
ห่วยก็เจ็ดสิบแล้วนั่น
ก็นั่นแหละครับมันไกล
เอาร้อยหนึ่ง
โอเคครับสันไป
เอายี่สิบบาทกับห้าสิบบาทมาขึ้น
โอ้ยพอแล้วครับซ้ำนี่ละ
โอ้ย
ก็ต้องไกลอีกเลยครับนี่
เออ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 โอ้ย
ไปครับไป
ตัวแต่เงินคู่นี่แหละเนาะ หืมนิสัยนี่
นี่แหละครับบ้านสาวฟ้า
เอาบ่
แม่นครับ
เพิ่นเพิ่นอยู่นี่บ่
แต่ว่าเพิ่นเป็นลูกพยาบาลนะครับ
เอา ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
แม่นครับ
อุ้ย อืม
ผมเบิ่งทรงแล้ว คือสิบ่มีคนอยู่บ้านหรอกครับ
บ่เป็นหยังครูหูเฮือนแล้ว เดี๋ยวมื้อใหม่ครูมาเอง
โอ้ยครับ
เอ้ยไปมื้อนี้เฮากลับก่อน
ไปครับ
ไป
กินก๋วยปลาซิวกิน มาปกติมันต้องลาบเป็ดกินเหรียญมันย่างไก่ไปเสร็จแล้วกิน
ไม่เมื่อวาน ว่ารับได้รับเป็ดเดี๋ยวมือได้ว่างเจ้าไม่เฮ็ดเลยอ่ะ แม่ด้วยเจ้าไม่เฮ็ดด้วย
ลาบไก่
มาเมื่อยเคยข่อยบ่เฮ็ดด้วย
พ่อใหญ่หยอง ลุกขึ้นมานี่ข่อยสิมีเรื่องมาบอกน้ำเจ้า
ยังอ่ะ
ข่อยบ้านเขาเป็นหยังเจ้าข่อยปล่อยไก่ไปกินแต่เขาข่อยแท้ย่ามเลยก็ได้ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อเลยได้นี่
เออบอกแล้วเทื่ออยู่มันบ่ได้ขังเฮงได้
โอ้ยบ่ขังบ่ได้ดอกเพราะว่ามันย่ามบ้านเขาแล้วเจ้าต้องขังให้ข่อยแหม่เจ้าหลายเทื่อเลยได้
เออ
ข้าเจ้าบ่ขังข่อยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอีหลีได้นี่
เออ
หน้าข่อยก็แห้งแต่อยู่ไกลก็เงื่อนเจ้าข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้ว
เออ
เจ้าบ่ล้อมไก่จักเทื่อย่ามใดก็ได้
เออเออบัดนี้สิล้อมแล้วบัดนี้
บัดนี้ข้าเจ้าบ่ล้อมเขาไปแจ้งผู้ใหญ่คักๆข่อยไปแจ้งอีหลีข่อยบ่ให้เจ้าแล้วได้บัดมันเคลียร์รู้แล้ว
เออ
ข่อยมาบอกเลยได้นี่
เออเดี๋ยว
ข่อยมาเตือนเจ้าเลยได้นี่พ่อใหญ่หยองข่อยสิบอกให้
โอ้ย
โอ้ยข่อยมาบอกน้ำซ้ำนี่เด้อข่อยไปก่อน
อืม
บ่ไหวได้นี่ เคลียร์กูปี้เจ้านั่นไก่เจ้า
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิจัดให้ดอกพ่อใหญ่จัดให้ดอกเออ
ขังเด้อข่อยบ่ขังข่อยบ่ให้แล้วอีหลีข่อยแจ้งผู้ใหญ่บ้านอีหลีนี่
เออเออเดี๋ยวขังอยู่ดอก
อย่าบอกซื่อๆนะสิบอกให้
เดี๋ยวขังขังอยู่ดอก
เออบ้านนี้ข่อยบ่ให้เจ้าแล้วเจ้ามีแต่เออกับเออพ่อใหญ่หยองนี่
เออ
เดี๋ยวข่อยสิข่อยสิไปข่อยสิเมื่อซะก่อน
เดี๋ยวข่อยมีเงินซื้อด่างแล้วข่อยก็สิมาล้อมให้
นั่นยังสิมีเงินบ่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 ต้องบ่ต้องเลยข่อยบ่ให้เจ้าแล้วแนวนี่ข่อยบ่ให้เจ้าแล้ว
เออไปดิเออเดี๋ยวสิไปหาเงิน ไปหาด่างมาล้อมให้ดอก
ส้มมาดูเสื้อตัวนี้สิแบบสวยเลย
เนาะงามอยู่เด นี่นี่ลิปตัวนี้ก็งาม
พี่ก็ใช้อยู่พอดีนี่
สั่งวะ
เอาเลยเอาเลย
โอเค แพงแพง
พี่หงกับส้มทำอะไรกันอยู่เหรอ พี่กำลังดูของเพื่อนใน Shopee อยู่
อ๋อ ดาวมาเบิ่งน้ำกันที่ละนี่ลิปตัวนี้งามแฮง
สวยเลยต้องตามแล้วแหละ
สีมันจะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อแบบสวยเลย
เนาะ
คือว่าดาวจะชวนพี่หงกับส้มไป ไปไหน ไปหาพี่เมียงน่ะอืมเดี๋ยวนี้กล้าชวนไปหาผู้ชายเนาะ ก็ต้องมีบ้างแหละ ได้สิพี่กำลังว่างพอดีเดี๋ยวพี่พาไป
อืมก็ดีอยู่เด้ได้ไปพอหน้าคนบางคน
ใครเหรอเนาะใคร
บ่มีหยังดอกปะปะ
ปะปะ เดี๋ยวดาวไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ไหนได้
เดี๋ยวดาวเอาขนมไปให้พี่เมี่ยงก่อนนะ พี่หงกับส้มรอนี่แป๊บหนึ่งนะ ได้สิเดี๋ยวพี่รอนี่นะ เอาพี่เมี่ยงอยู่นี่นี่เอง ดาวซื้อขนมมาฝากค่ะ
โอ้ยบ่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ย
ไม่ลำบากเลย
แต่ว่ามืออ้ายเปื้อนเดะ อั่นน้องดาวช่วยป้อนอ้ายแหน่ได้บ่
ก็ได้ค่ะ
อืมขนมคือแซ่บแท้ครับ ซื้อมาแต่ร้านใดครับ
ก็แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ ทำไมเหรอ
มันแซ่บดีครับ หรือว่ามันแซ่บเพราะคนป้อนนี่ล่ะครับ น้องดาวฟ้าวอยู่บ่ครับ
ไม่รีบค่ะ
ซั้นเราไปนั่งกินขนมอยู่นี่ก่อนบ่ครับ อั่นน้องดาวคือได้มานี่ครับ
ก็คิดถึงไงคะ
แม่นบ่น้อ อ้ายก็คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ แต่อ้ายไปบ่ได้
ก็มาหาแล้วนี่ไง
เว้าแบบนี้อ้ายเก็บไปฝันเลยเดะนี่ แล้วสิมาซุมื้อบ่ครับ
ต้องดูก่อนค่ะ
อ๋อครับ แม่นบ่น้อ สิมาหาซุมื้อ แม่นคิดหยังกับอ้ายอยู่บ่
บ้า
โอ้ยหิวเดะ
กินเยอะ
ครับ
เอาอีกไหม
อิ่มแล้วล่ะ เอ้อ น้องดาวครับ แล้วสิกลับตอนใดครับ
ก็อีกสักครู่ค่ะ
อ๋อครับ
ไปหงเบิ่งติล่ะ คนเขามีความฮัก ปานนั้นบอกเราว่าบ่ทันได้เป็นแฟนกันเดะ
ใช่อิจฉามากพี่ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน
เนาะ เฮ้ย คิดฮอดอ้ายแว้เดะ
อะไรนะใครชื่อแว่นะ
โอ๊ะบ่มีหยังดอก
ดาวดาวกลับบ้าน
มื้อนี้อ้ายสิไปไสอยู่บ่จ๊ะ
มื้อนี้บ่
จ้ะ
อ้ายว่าจะไปใส่บังนั่นแหล้ว
ให้ฝนไปนำได้บ่จ๊ะ
จอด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 นี่ละ
พอแล้วบ่
พอแล้ว กี่บาท
สี่สิบครับ
เอาสามบาท
เอ้าคือได้เศร้าบาท
เข้ามานำกัน หารกันผู้ละครึ่ง